สวัสดีครับ เดี๋ยวผมฮีงกี้ลิ้นซิ่งครับ
สวัสดีครับ
มี คนมาหาแต่เช้าเลย ดีนะวันนี้ยังไม่หนีไปเมืองก่อน
เขาขุดเสร็จแล้วนี่
อยู่ไหน
คือเห็นรถซูเปอร์เกตอยู่หน้าบ้าน
ยัง
มาเมื่อกี้
พี่เอ็กก็ไปหาเองอยู่ดิ
ไหน
พี่บอกหาเองไม่เจอ
ไปหาเมื่อไหร่
ไม่รู้เหมือนกันแกไลฟ์สดเมื่อเช้า
เมื่อวาน
วันนี้แหละ
วันนี้เมื่อเช้า
ตอนเช้า
อีจะมาตัวไหนอ่ะไม่เห็นเลยหนอ
ดูไลฟ์สดแกบอกหาวัยรุ่นหาไงก็ไม่เจอแกวะ
เย้ยังไม่ได้เข้าไปในบ้านผมนะวะ ใช่ผมออกมาก่อนนี่
ไม่รู้เหมือนกัน วันนี้วัยรุ่นมาหาถึงบ้านเลยครับ อยากมาเคลียร์ประเด็นดราม่าครับ อยากมาเคลียร์ประเด็นดราม่าเรื่องนั้นแหละ พอดีเข้าใจกันผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้ ต้องให้วัยรุ่นคุยกับกันเองนะ อธิบายบอกกันเองครับเพราะว่า คนสองคนหนอ เรื่องนี้มันมีคมรับลมคมในครับ ไม่ใครกับใครครับ แต่วัยรุ่นบอกผมมาคร่าวๆแล้วนะ ว่าวัยรุ่นถูก ไม่พูดดีกว่า วัยรุ่นก็ไม่อยากให้แซมโกรธนะฮะวัยรุ่นเลยมาหาแต่เช้าเลย ไม่อยากให้แซมเคือง แบบ เดี๋ยวว่าแซมจะโกรธว่าอะไรว่า วัยรุ่นว่าแซมอย่างงู้นอย่างนี้ แต่ก็ไม่รู้เนาะ จะต้องรอแซมตื่นครับตอนนี้แซมยังไม่ตื่นเดี๋ยวรอปาตุง จะไปปลุกแซมวิ่งให้ครับ แต่ไม่รู้เขาจะมาไหมอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งครับว่าเขาจะไปไหมไปโน่นไหม วัยรุ่นเครียดใหญ่เลยวัยรุ่น จน
นอนไม่หลับเลยแหละผม จริง
วัยรุ่นบอกมันไม่เล่าเลยเครียดครับ
เครียดหนักเลย
ผมก็ไม่รู้ครับว่าใครงอนใครกันแน่ครับ ต้องให้คนสองคนมาปรับความเข้าใจกันครับ
ไม่ตอนแรกอะ กะว่าจะเงียบแล้ว แต่พอดีว่า อย่างนู้นอย่างนี้ก็เลยเห็นไหมเนี่ย กลายเป็นเรื่องเลย แล้วทีนี้เครียดเลยทีนี้ นอนไม่หลับเลยอะ2 คืนแล้วนี่น่ะ จริงว่าจะเก็บไว้ให้เงียบๆแบบ ไม่ต้องเปิดให้ใครรู้นี่น่ะ แต่พอดีมีคนมาก็เลยต้อง เอ่ยปากพูดบางทีผมพูดไปผมก็ไม่คิดเหมือนกันเพราะขอโทษแล้วกัน บางทีผมพูดไปผมก็ไม่คิดด้วย ตามจริงกะว่าจะไม่ให้มีเรื่องใหญ่โตอะไรแบบนี้แล้ว ตอนนี้ ดูกี่ครั้ง ดูไปด้วยน้ำตาไหลไปด้วย พูดง่ายๆ
วัยรุ่นดูคลิปตลอดนะ ถึงวัยรุ่นจะไม่มีโทรศัพท์วัยรุ่นก็ ยืมของน้องสาว มาดูวัยรุ่นก็ ดูอยู่ตลอด
ยืมของน้องสาวมาดูเพราะยังไง พอคลิปนี้ออกไปแล้วปุ๊บ ยังไงก็ต้อง
มีแน่นอนประเด็นดราม่ามา
มีประเด็นเยอะเลยทีนี้ ประเด็นดราม่าเยอะเลย แต่ส่วนมาก
FC ก็บอกแล้วว่าให้เอาคนสองคนมาคุยกัน ใช่ครับ ผมจะจับคนสองคนคุยกัน แต่
แต่อย่างมาก
คนที่ดราม่าอย่าเพิ่งดราม่าครับ เพราะว่า
แต่ ที่ดราม่า
อ้าว
แต่ดราม่าจะว่าดราม่าผมมากกว่า
เอาอีกแล้วพวกเองนี่
จริง กับตัวผม
สร้างกระแสจริงเลย
ผม พี่แท้ไหมรุ่น พี่ตุงว่าเดี๋ยวให้แซมมิ่งมาคุยนะ แต่นู่นเดี๋ยวเราจะโทรหาแซมมิ่งจนกว่าแซมมิ่งจะมา โอ้วัยรุ่นนี่ ตอนนี้เรา โดนนะเราจะมาปรับความเข้าใจกันดีกว่า อยู่แบบนี้อึดอัดใจครับ
เสียใจเครียดนอนไม่หลับ
ต่างคนต่างเครียดต่างคนต่างนอนไม่หลับ
นอนไม่หลับจริง คือ
แล้วเนี่ยเหมือนฝนจะตกแต่เช้าเลย บุมบัมซัมบี้เลยครับ วันนี้ พาวัยรุ่นไปเที่ยวเมืองมั้งวัยรุ่นไปไหม พาไปป่วนอู่หน่อยวัยรุ่น
จะไปอูช่างอัน
อยากไปบ่
อยากไปจริงเห็นพี่บอยแกไปไหมพี่บอยแกไปล้างรถ
เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวพาไป จะไปอยู่ไปไหม
อยากไป อยากไปอูช่างอันน่ะ
เดี๋ยวจะพาไปรุ่นไปนะ เดี๋ยวพาไปอีสานใต้เลย
จะไปเจอ อยากไปเจอสายร้อนด้วยไง
อู้สายร้อนอยู่เจ้าพระ
ผมไม่ได้อยู่กับช่างอันนะ
สายร้อนอยู่กับเมียแล้ว เดี๋ยวจะพาไปรุ่นไปอูช่างอันนะ อูเสียน อีสานใต้น้ำเต็ง แต่วัยรุ่นไม่มีโทรศัพท์นี่แหละสำคัญตรงนี้แหละ
ไม่เป็นไรเรื่องไม่มีโทรศัพท์ไม่เป็นไรหรอก
ไม่ติดต่อกันยากไง เอ็งอยากไปวันไหนนัดมาเลย
อยากไปวันนี้อ่ะนี่จริงๆเนี่ยนี่วันนี้ว่างนะนี่
วันนี้วิจิตระ พี่ไปเมือง ถ้าวันนี้ไม่ติดตอนแรกว่าจะไปเมื่อวานนะ ตอนแรกเกือบไปแล้วเมื่อวานอะว่าจะไปอีสานใต้แล้ว
เห็นแต่เมื่อวานอะไรเห็นแต่เสียหมูไปไหน แมคโคร
ใช่
แมคโครเสียหมูบอก
ใช่ ตอนแรกว่าจะไปอีสานใต้ เลยทักหาเสหมูก่อนแล้วก็เลยไปหาเสหมู ก็เลยว่าเดี๋ยววันหลังก่อน ค่อยไป เดี๋ยว จะพาไปรุ่นไปเหยียบคลังอีสานใต้ครับ อูเถื่อนครับ วัยรุ่นอยากไปหาอูเถื่อน เดี๋ยวเราจัดให้ เราจะพาวัยรุ่นไปเล่นอูเถื่อนเลยครับ ว่าเหมือนฝนจะตกว่าวัยรุ่น
นั่นแหละ มืดแต่เช้าเลย
อากาศดินแต่เช้าเลย
ฝั่งนู้นไม่มืดนะฝั่งนู้นสว่างฝั่งบ้านผมอ่ะ
เดี๋ยวตกเชื่อนี่
เนี่ยผมอยากมาคุยกับพี่แซมไม่อยากให้ ใจอะไรไปมากกว่านี้นะ
เดี๋ยวรอสักพักเดี๋ยวแซมมาเอาครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ